ถ้า้าอุ้มท่าหลังประโยชน์เหมาะสําหรับใช้กับผู้ป่วยเจ็บที่หมดสติห้ามใช้กับผู้ป่วยเจ็บที่สงสัยว่ามีกระดูกหักของแขนขาสันหลังหรือเชิงกรานคําบอกคําสั่งอุ้มท่าหลังขั้นที่หนึ่งผู้อุ้มคุกข่าวลงทางด้านข้างที่มีบาดแผลจากท่าผู้ป่วยโดยให้นําแขนข้างใกล้ตัวผู้อุ้มพาดบนศรีรษะผู้ป่วยไว้ และนำขาใกล้ตัวของผู้อุ้มพาดทับขาด้านไกลตัวของผู้ป่วยแล้วผู้อุ้มใช้มือจับบนหัวไหล่ด้านไกลตัวของผู้อุ้มแล้วใช้มืออีกข้างหนึ่งจับที่ข้อมือซ้ายแนบไว้ตรงบริเวณสะโพกแล้วพลิกตัวผู้ป่วยเจ็บเข้าหาตัวผู้อุ้มขั้นที่สองจัดศรีรษะของผู้ป่วยตะแคงหน้ามาทางด้านผู้อุ้มวางหนุนอยู่บนแขนของตนจัดแขนอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยโดยแขนท่อนล่างตั้งฉากกับแขนท่อนบน และขนานกับศีรษะขั้นที่3ให้ผู้อุ้มลุกขึ้นคล่อมผู้บาดเจ็บแล้วก้มตัวลงใช้แขนทั้งสองสอดใต้รักแร้แล้วยกผู้ป่วยเจ็บขึ้นให้อยู่ในท่านัาง่งคุกเขา่าโดยใช้มือประสานกันที่บริเวณหน้าอกผู้ป่วยขั้นที่4เลื่อนมือลงมาบริเวณแนวเข็มขัดยกตัวผู้ป่วยเจ็บขึ้นให้อยู่ในท่ายืนใช้มือขวาพยุงอบบ้นเอวไว้ แล้วเลื่อนตัวไปยืนเคียงทางด้านซ้ายของผู้ป่วยเจ็บพร้อมกับนำแขนซ้ายของผู้ป่วยเจ็บมาคล้อง e nah คอของผู้อุ้มมือซ้ายของผู้อุ้มจ <t os phi> ับข้อมือซ้ายของผู้ป่วยเจ็บไว้หลังจากยกผู้ป่วยเจ็บให้อยู่ในท่ายืนแล้วให้ผู้อุ้มละมือขวาแต่มือซ้ายยังจับข้อมือซ้ายของผู้ป่วยอยู่แล้วผู้อุ้มก้าวไปข้างหน้าหันหลังให้ผู้ป่วยเจ็บใช้มือขวาจับข้อมือขวาของผู้ป่วยเจ็บไว้ ผู้อุ term, <the> ้มก้มตัวลงเล็กน้อยแล้วดึงข้อมือทั้งสองข้างจนข้ามมาติดกับหน้าอกของผู้ป่วยเจ็บอยู่บนบ่าทั้งสองข้างของผู้อุ้มในลักษณะของคนแบกกุ้งและออกก้าวเดินต่อไปการวางผู้ป่วยเจ็บผู้อุ้มย่อตัวลงวางท้าผู้ป่วยเจ็บลงกับพื้นให้อยู่ในท่ายืนออกมายืนเคียงด้านซ้าย นำแขนซ้ายผู้ป่วยเจ็บของคอผู้อุ้มมือซ้ายจับข้อมือซ้ายผู้ป่วยเจ็บไว้มือขวาโอบรอบเอวของผู้ป่วยเจ็บไว้แล้วนั่งคุกเขา่าตั้งเข่าขวาขึ้นข้างหลังผู้ป่วยเจ็บแล้วพยุงผู้ป่วยเจ็บนั่งลงบนหน้าขาขวาท่อนบนที่ตั้งแล้วใช้มือซ้ายจับขาท่อนล่างทั้งสองข้างของผู้ป่วยเจ็บเหยียดตรงใช้มือซ้าย มาจับข้อมือขวาของผู้ป่วยเจ็บดึงไว้มือขวาจับตรงเข็มขัดค่อยๆแบกข่าออกพร้อมกับเลื่อนผู้ป่วยเจ็บวางลงนอนบนพื้นจัดท่านอนให้เรียบร้อย